ไปจนตายอย่างนี้ ทะเลไม่เคยหลับครับ สุภาษิตนี้ใช้ได้จริงครับทะเลไม่เคยหลับตอนนี้เรามาอยู่ที่ จังหวัดระยองครับหาดแสงจันทร์ พอดี ทำไมต้องมาหาดแสงจันทร์ตลอด เพราะว่ามีญาติอยู่ตรงนี้ครับ ญาติพักที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่แล้วก็มาเยี่ยมมาทักทายกันเฉยๆครับ นานๆก็หลายเดือนกว่าจะได้มาทีก็มาเดินชมทะเลหน่อย ก็รู้สึกสดชื่นครับวันนี้คลื่นลมอาจจะแรงหน่อย คลื่นลมแรงหน่อยครับ คลื่นลมแรงหน่อยแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่มีเกาะกำบังอยู่ ถามว่าน้ำสะอาดไหมก็ขุ่นนิดนึงครับไม่สดใสไม่สดเต็มที่ ก็ดีอยู่ครับ มีก้อนหินด้วยระวังเราจะเหยียบก้อนหินเจ็บเอง บรรยากาศก็นักท่องเที่ยวกำลังมาครับเพราะว่าเขาทำงานกันโรงงานทำงานแถวนี้เขาก็จะมานั่งพักผ่อน หย่อนใจแล้วก็มานั่งชิลๆกินข้าวกินอะไรกัน อย่างว่าคนทำงานก็ต้องการพักผ่อนเนาะ บรรยากาศสวยงามครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมร่มรื่นร่มรื่นครับผม อันนี้ก็มาชิลๆกันแบบ ครอบครัวนิดๆนิดๆนิดๆครอบครัวนิดๆ
อย่าลงไปนะ
อย่าลงไปลึกนะลูกนะเห็นไหม น้องๆก็มีมาเล่นมีเด็กๆมาเล่น กำลังทยอยกันมาครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะมากันเยอะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหาดที่ เป็นหาดอิสระที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าคลื่นลมแรงจริงๆ คลื่นลมแรงครับผม คลื่นลมแรงมาก เด็กๆก็ยังไม่กล้าลงไปที่จริงมันต้องนิ่งครับ แบ็คยังไงเนาะ ได้ไหม นุ๊กไปตรงนี้ลูกไม่แรงลูกเต้นเต้นเต้น ไปตรงนี้ลูกไม่แรง น้ำลึกนะลูกนะน้ำลึกนะหนูต้องไปตรงนี้เนี่ยไม่แรงเนี่ยตรงมุมเนี่ย แสดงว่าคลื่นแรงอยู่ครับ พายุฝนจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือปรากฏการณ์เขาเริ่มจะบอกแล้วว่า ไม่ธรรมดา ปกติจะนิ่งนะครับ แค่ตรงนี้ลูก แค่ตรงนี้ ตรงนู้นลึกมากเลย ลึกเลยอ่ะ น้ำขึ้น ช่วงนี้น้ำขึ้นด้วย บรรยากาศก็โอเคครับ สดใส สวัสดีทักทายครับเพื่อนๆ นานๆพักผ่อนทีนะครับ ขอบคุณครับ